ปิดตาไปเยอะมากครับผม
มาแบบ
เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงใช้ชื่อว่าป่าจิตหลุดครับ
ไม่เคยเจอพี่เต๋อลุคนี้เลยอ่ะ
โอ้ยเต๋อเล่นดีมากอ่ะ อันนี้เหมือนพลิกบทบาทของเต๋อไปเลย
เขามีความเป็น fighter
มีเซอร์ไพรส์มาแบบไม่หยุดทั้งเรื่อง
ไม่ได้เห็นหนังไทยที่ออกฤทธิ์แบบนี้กับเรามานานมากๆแล้วฮะ
มีบางอย่างอยู่ในตัวพี่
มันมีความแฟนตาซี
เซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์อีก
ทุกคนติดหมัดปั่นประสาทอยู่ตลอดเวลา
รู้สึกว่ามันเดาทางไม่ได้ดีอะ
ภาพอันเนี้ยมันบอกเล่าความแบบความเครียดความนอยของตัวละครได้แบบสุดๆ
ต้องใช้คำว่าล้ำเลยครับ มันเกินคาดนะครับ
พยายามเอาใจช่วยแล้วก็ตามตัวละครสารวัตรแดงตลอดเวลาครับ
ผมว่ามันเป็นหนังที่น่ากลัวแต่ว่ามันก็เท่อะ
พูดอะไรเยอะไม่ได้จริงๆ แต่ผมชอบตอนจบมาก
เอาเป็นว่าคุณต้องไปดูกันเองอะ
มึงแน่ใจแล้วใช่ไหม ที่จะไปที่นั่นนะ
อูวาโล